สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะไป set up นะครับ ระบบ OB นะครับ เป็น OB ที่เป็นงานภายในนะครับ เป็นการประชุมภายในของ หน่วยงานบริษัทนะครับที่โรงแรมราชาวดีขอนแก่นนะครับ อันนี้เราจะขึ้น ทางยกระดับนะครับเข้าสู่สนามบินขอนแก่น นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า set up นะครับวันนี้นะครับจะมี ความท้าทายนะครับอุปสรรคหรือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับทีมถ่ายทอดสดขอนแก่นขอบคุณเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคนะครับถึงแล้วนะครับโรงแรมราชาวดีขอนแก่นนะครับเราจะเข้าไปที่ด้านหลัง เป็นห้องประชุมสัมมนานะครับ โรงแรมราชาวดีขอนแก่นนะครับอยู่ติดกับสนามบินเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ลงเครื่องแล้วก็ เข้ามาพักได้เลยนะครับเป็นโรงแรมที่คู่บ้านคู่เมืองขอนแก่น อีกหนึ่งโรงแรมนะครับ นะครับถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป set up ตัวระบบงานกันครับ โอเคเมื่อถึงโรงแรมนะครับก็ทำการขนย้ายอุปกรณ์นะครับลงจากรถ นะครับของเรานะครับเราก็จะมีกระเป๋าเดินทางนะครับพวกอุปกรณ์เป้ต่างๆนะครับรวมขาตั้งกล้องนะครับก็ใช้คน operate แค่สองคนนะครับผมไปกับน้องอีกคนนึงนะครับนี่คือ ฟังก์ชันนะครับที่เราจะไปเตรียม set up หน้างานเห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ง่ายมากๆนะครับในการขนย้ายเมื่อเอามาวางติดตั้งนะครับเราก็จะจัดวางอุปกรณ์ให้มันสอดคล้องกับฟังก์ชันของการทำงานนะครับคอมพิวเตอร์สองเครื่องเครื่องหนึ่งเปิด วิดีโอและนะครับ Key Visual ในงานนะครับอีกเครื่องหนึ่งใช้บันทึก record แล้วก็ขึ้นกราฟิก Lower Third ในกิจกรรมของงานนะครับอันนี้เป็นการเซ็นนะครับสัญญา ของบริษัทนะครับ ร่วมค้าเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะครับนี่คือฟังก์ชันของงาน OB นะครับเราจะมีการนำเอาสัญญาณเสียงเข้าจากเครื่องเสียงภายในห้องประชุมนะครับแล้วก็มีการเปิดเพลงนะครับที่บูสต์บรรยากาศนะครับเพื่อให้กิจกรรมต่างๆมันมีความละเมียดนะครับแล้วก็มีความร่วมนะครับอารมณ์ร่วมของผู้เข้าร่วมนะครับ ระบบสัญญาณกล้องนะครับเราใช้ wireless นะครับ Accsoon CineView เอช อี สาม ตัวนะครับในการดึงเอาภาพทั้งหมดจากกล้องทั้งหมดสามตัวเข้ามาในงานนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในของโถงห้องนะครับในห้วงเวลาของการจัดงานนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเรา ทำให้มันคลีนที่สุดนะครับอุปกรณ์กล้องของเราก็จะไม่มีสายระยงระยางนะครับใช้แบตเตอรี่ เอ็น พี Format นะครับในการเลี้ยงทั้งตัวส่งสัญญาณ Wireless แล้วก็เลี้ยงตัวกล้องภายในตัวด้วยนะครับ กล้องเราเลือกใช้เป็น Panasonic Lumix จี เอช ไฟว์ นะครับในการตั้งเป็นกล้อง center นะครับแล้วก็กล้องสำหรับจับภาพกว้างนะครับผมเลือกใช้ Lumix จี แปดห้า นะครับเป็น Mirrorless ทั้งคู่เซนเซอร์ Micro Four Thirds นะครับทำให้ชิ้นเลนส์มันไม่มีขนาดใหญ่มากเกินไปเทอะทะ ก็เกินความจำเป็นนะครับ เราดึงเอาความละเอียดระดับ ตัว โฟร์ เค นะครับออกมาจากเซ็นเซอร์ตัวเล็กๆทำให้เราได้ภาพที่ค่อนข้างที่จะชัดนะครับเพราะสุดท้ายเราก็เอาไปดูในมือถืออยู่ดี นี่คือระบบเสียงภายในห้องประชุมของโรงแรมราชาวดี นะครับจังหวัดขอนแก่น ก็ set up ขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับก็จะมี แอล อี ดี นะครับในการ display จอด้านข้างสองข้างจะ control แยกออกจาก แอล อี ดี ตรงกลางนะครับนี่คือภาพบรรยากาศภายในห้องประชุมนะครับก่อนที่จะมีกิจกรรมจะเริ่มนะครับแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับตอนที่ทำการ set up นะครับกล้อง wireless ไว้ใจได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับ Accsoon CineView เอช อี นะครับผมใช้ สาม ตัวนะครับในการ control กล้องจากทั้ง สาม มุมนะครับภาพมุมกว้าง ภาพระยะเจาะ และก็ภาพมุมสูงนะครับผมยกขาตั้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับเอากล้องตั้งอยู่บน plate ซึ่งนะครับสามารถ control นะครับมุมก้มมุมเงยมุมกวาดจากรีโมทคอนโทรลทำให้เราสามารถควบคุมมุมกล้องจากตำแหน่งที่สูงได้ไม่ต้องตั้ง stage นะครับตั้งยกขึ้นสูงนะครับไม่รบกวนพื้นที่การจัดงาน ขอนแก่นจ้างงานถ่ายทอดสดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า หก สอง แปด ศูนย์ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปสวัสดีครับ